ฮะ
อ่ะ
ฮะ
กลับมาที่เดิม
กู
อ้าว
วิ่งเหมือนฟอร์เรสต์กัมอย่างนั้นเหรอ
อ้าว
เหนื่อยไว้เฮ้ย
ในที่สุด
อะไรอ่ะ อ้าว
เฮียปวดนิ้วจัด
What the fuck อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นั่นมันอะไรอ่ะน้ำมัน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 อะน้ำมันน้ำ
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย เอา
เออ
เปิดโซนฮะ
แล้วไงอ่ะ
คือกูต้องทำยังไงอ่ะ
คือห้ามเหยียบพื้นเนี่ยเหยียบพื้นที่แบบ
ไม่ห้ามเดินเปล่า ตอนมันดิดทีเนี่ย
เหยียบ
อ๋อไอ้เฮียไอ้เฮียไงโกโกวาโกชื่อซื่อเสตา
ห้าม
เออใช่ใช่เออห้าม
คือ
เออ
เฮีย ไอ้เฮีย
กูโดนโกโกวา
กูมาละ
กูไม่โดนกูไม่โดนกูไม่โดน
โกโกวาโกซีรีบีซีบีซา
ไอ้สัตว์
นี่มันไม่
เฮีย แล้วคนร้องตายอ่ะ
ตาบอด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 เซนกูเฮ้ยเชี่ย
กูตาย
ดูมันมองกูดิ
โกโกวาอ้าวเฮียตายพระตายหายเลย
ดูมันมองกูดิ
หัวนี่มันแสบตา เย้ย
กูตายอีกแล้ว
สีดำมันแยงตาเหรอ แม่หลับตายังเห็นสีดำ เดี๋ยวตายหายแล้ว มีบันไดให้กูปีนเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เสร็จยัง โอ้ย เนี่ย แง่
ไม่ใช่ไอ้เฮียเจตายตรงบันไดเนี่ย
แง่ แง่ มันหายไปยังมันหายไปยัง
หันแล้ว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 
กูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยควยอะไรไอ้สัตว์ดูพระกูยังไม่ผ่านเลย
เออ เฮ้ยทางยาว
ฮะ ไม่โดนไม่มีหรอกเขาเบื่อแล้วใช่ไหมจำตัวแกเขาแบบเบื่อแล้วเขาไม่ทำอะไร
ไอ้นี่อะไรอ่ะรางรถไฟเหรอเอาไม่ใช่
โอ้เชิต ปักกัว
เออปะ
เอลเดอร์ลิง
เอลเดนลิง
เป็น expert obby Roblox ไม่เป็นไร
เออเอาเฮ้ย
ฮะ
นะ
ฮะฮะฮะ
อะไรอ่ะ
มันอยู่ไหนดีวะ
ไอ้รีบวิ่งขึ้นเหรอ
มันบอกให้ซ่อนอ่ะ
รีบวิ่งขึ้นเหรอ
แล้ว
โอ้ย
ว้าวว้าวว้าวเห็นอะไรเป็นตัวอะไรไม่รู้มันมาริโอจามขึ้นมา
โว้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 
โอ้ลลล
แต่
เว้
เอือ
กูตาย
เว้ เว้
เอามาให้ซ่อนเหรอหรืออะไร
ซ่อนซ่อนซ่อน
มันให้ซ่อน เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรู้
รู้เลย
กู
พา
expert แห่ง
เดินตก
กูเป็นเจ้าแห่งซ่อนหาไอ้หนู อยู่ไหนแล้ววะ
ไม่รู้
ไม่เอาไม่รู้อะเดินต่อแล้วไม่รู้
เดินตกอีกแล้ว
บันไดละไอ้เหี้ย
ไม่ชอบ
เอ
บันได
อกอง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 กงกง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไอ้ข้างบนมีอะไรด้วยอ่ะเห็นปะ
สีขาว
เออสีขาว
ในที่สุดกูเจอสีขาวแล้ว
เอ้ามันได้มาเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ย
เออ
มีให้ทำ puzzle ด้วยอ่ะ มีให้ทำ puzzle ด้วย
มันล่องหนได้ อย่าบอกนะว่าตัวมันดำ
กูทำ puzzle ก่อนกูทำ puzzle ก่อน
เออ
มึงอ้วนจังเลย
กูทำ puzzle ผ่านเมื่อกี้กูทำ puzzle ผ่านแล้ว
ตรงนี้มีรูให้สองด้วย
สวย
กูทำ puzzle ผ่าน
แล้วไงอ่ะ
มาแล้วมั้ง
ให้แล้ว
ไม่รู้กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ วิ่งไม่ได้ด้วยบังคับเดินเนี่ยเนี่ย
อืม
บันไดละ อีกละ สีขาวแค่กำแพงเพื่อน้ำเนี่ย
มี puzzle อีกมี puzzle อีกเดี๋ยวกูทำ puzzle ก่อนเดี๋ยวกูไปทำ puzzle ให้
เอาเลย
อ้าวเฮียประตูปิด
ไม่รู้
เอ้าเย้ย มีรูให้ส่องนิดนึงนิดเดียว มันไม่อยู่แล้วใช่ไหม มันไม่อยู่แล้วอ่ะ ไปต่อ
โอ้ย puzzle ที่อะไรข้างล่างวะ
puzzle ผ่านแล้ว
ไปมันไปแล้ว
puzzle ผ่านแล้ว puzzle ผ่านแล้ว
สักพักแม่งมาน่ะนี่ไงมันมาแล้ว
นั่นไงนั่นไง
กูแอบอยู่กูแอบอยู่กูแอบอยู่
เฮ้ยโคตรอะไรวะ
เดี๋ยวกูทำ puzzle ให้ทำ
ไม่รู้
puzzle ให้ ทำ puzzle ให้ทำ puzzle ให้
มันให้กดตามเปล่า
ใช่
ไอ้กูทำกู ไปออกยังไงอ่ะอย่าบอกนะกูกดปุ๊บกูติดตรงนี้ต่อไปอ่ะ
puzzle เสร็จแล้วอันหนึ่ง
เจสู้ๆ
กูกดผิดเลยไอ อันนี้
เจสู้ๆเจ
เออ
สู้
เออ เออ อันนี้จำได้
puzzle ผ่านแล้วครับ puzzle ผ่านแล้วครับ
ไม่ทำไมอ่ะ
puzzle ผ่านแล้วครับ puzzle ผ่านแล้วครับอันล่างนะ
ไอเจยังไม่ผ่านเลย
ขอร้อง
เฮ้ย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 
เฮ้ยกูโดนอะไร กู อันนี้
เอ้ยยังกูโดนกูโดน
มันไปยังมันไปยังไปแล้วบอกไปแล้วบอก
กูแค่กูนั่งกดเครื่องคิดเลขอยู่
กูตายกูตาย
ไปแล้วบอกไปแล้วบอกไปแล้ว ไปแล้วบอกไปแล้วบอกไปแล้วบอก
ไอ้เหี้ยกูล่วงตาย
แหวบอยู่
อันไหนมีสีขาวแล้วก็อันนี้
เอาเฮ้ยเฮ้ยกูยัง
ทำไมอยู่ดีๆก็โผล่มา
กูทำให้กูทำให้กูทำให้ก็ได้
ไม่ตาย
โอเค
กูทำให้
ทำไว้เหอะกูไม่เป็น
ไปไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวพี่ทำให้ไอ้เจตรงนั้นเดี๋ยวพี่ทำให้
ไอ้ตรงไหนมีสีขาวแล้วน่าจะผ่านแล้ว
เออ กดตรงไหนขาวแล้วไม่ดำก็ผ่าน
ตรงไหนขาวมันโอ้ยเชี่ย ถ้าขาวหมดก็ชนะแล้วไง
ผ่านผ่านอีกแล้ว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 
ถ้าดำหมดก็ไม่ได้ ดำคือโชคร้าย
ผ่านอีกแล้วครับผ่านอีกแล้วครับ
ดำไม่ดี
ขอร้องอย่าเพิ่งมานะ
Spider Monkey
เฮ้ย
สวัสดี
สไปเดอร์มาไง
ตรงนี้มีที่แอบตรงนี้มีที่แอบ
มันไม่มา
ไม่หาย
มันน่าจะมาแล้วมันน่าจะมาแล้ว
มันไม่มา
เออกูโดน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 
อะไปไหนอะ
กูเข้าวันนี้ ไม่ไหนวะ
ไปยังอะ
ไม่ไป อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่าง
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างแล้วลงมาแล้ว วิ่งแบบสไปเดอร์บังไงโอ้ชิต เออเออเออสู้ๆ ได้ปะ
ให้ช่วยไหม สวย
Yes ขาว
เออ
อู้
เ
มีความจำ
เฮ้ย
อาดำเหมือนเดิมกูอยู่ไหนเนี่ย
ดี
backroom เหรอ
สนามเด็กเล่น อ่ะฮะ
ฮะ ฮะ
What the fuck แอนนาเบลเวอร์ชันญี่ปุ่น
แอบเป็นเพื่อนใหม่เหรอ มาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ
ซ่อนแอร์วิล่า
ถ้าแกเล่นเกมกับฉัน ฉันจะช่วยแกเอง
สมมติกูไม่เล่นนะ
เพราะว่า
โตแล้วไม่อยากเล่นไม่เอา โตแล้วไม่เอา
เร็วเข้า ตามหาฉันก่อนที่แม่กูจะตามหามึงไอ้สัส
แม่มึงอย่างนั้นเหรอ
ตามหามันก่อนที่แม่มันจะตามหากูเจอ
ฟันชีชีรู้
หายแล้วแล้วกูจะรู้มันอยู่ตรงไหน
ชื่อคนนี่แย่
ตามเสียงเหรอ
แล้วแม่มึง แม่มันต้องอ้วนมากแน่ๆเลยวะ
ที่อะไรคือ interest อะมีที่แอบเหรอแอบอะไรอะแอบตัวอะไรอะ
แอบแม่มัน
แอบแม่
ห้องน้ำเหรอใช่ห้องน้ำ
แอบไปสัตว์ที่แอบ
กูเดินไปห้องน้ำ เฮ้ยมีเสียงเป็นโน
ชิบหาย
ต้องเป็นผียุโรปแน่เลยเฮ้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 ย
เข้าละ ไอโดนแดกต่อหน้าต่อ
เออ
Dead by Daylight V2
ทำไมมันต้องมีสองอย่างแล้วมาแบบผิวขาวแต่ตาดำกับตัวดำแต่
เอ้ย
ตาขาวอ่ะ
กูไม่น่ากดออกเลย
โอ้ชิบหายชิบหายชิบหาย
วะหมายความว่าไง เจอ
I am no enemies
กูปะทะมึง
ไม่นะ
เดี๋ยวเจอ
กูโดนหญิงดำตี
enemy สีดำ
ไม่แล้วไอเด็กเป็ดอยู่ไหน
ได้ยินเสียงหัวเราะมันอยู่มั้ยเนี่ย
มาเลยไม่รู้
โอ้ยสนามเด็กเล่น อีกแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้อ เฮ้อ
เอ๊ะกูเหมือนจะเจอกูเหมือนจะเจอ
เหมือนจะเจอเหมือนจะ
เออใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
เจอแล้ว
เจออะไรใช่ไหม
อ้าวเจอกินทำไมอ่ะ อ้าว
เจอแล้วมันก็หลอกกูอะ
ตัวปลอมเหรอ
กูโดนหญิงดำกินอีกแล้ว
ไม่รู้
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว อ้าว
เห็นไหมเจอแล้วมันก็ทำมึง
ไม่ต้องห่วง กูจะวิ่งไปหาหญิงดำเองเพราะหญิงดำมันชอบแดกกูไม่รู้เป็นเหี้ยเหมือนกัน
ดำเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยติด เนี่ยแล้วแบบก็มีแต่ผีที่ตัวดำๆแล้วมืดมืดชิบหายเลยเนี่ยกูมองไม่เห็นเนี่ย
อ้าว ไอ้ดี
กูเข้าไปไม่ได้เฮีย
มันมีตึกสูงมากๆแต่ขึ้นไม่ได้ทำไมมีตึกถึงสูงทำไม
ขอดูเครื่องบินหน่อยดิรู้สึกคุ้นๆจัง
มาแดกกูอีกแล้วอร่อยไหม
ไอ้เฮียนี่มันเครื่องซีโร่นี่หว่า เฮ้ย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 
ปลอดภัยได้เลย มันแดกกูอยู่
ไอ้กูอยู่อะไร
ตรงนี้มีซอกแคบมาก
บอกมันตามกู
ๆเย้ย แล้วทำไมทีมแบบอย่างนี้ไม่ต้องมี stamina ด้วย
เสียงอยู่ใกล้กูมากเสียงผู้หญิงอะเสียงเด็กอะ
เดี๋ยวเจอกูเจออะไรขาวๆกูแตะเลย เรียกหัวเราะอีกแล้วเป็นไร จักรจี้อ่ะ
จอจี้อะ
เสียงตีนเสียงตีนเสียงตีน
โดนแดกอีกแล้ว
เสียงตีนหายแล้ว
กูได้ยินเสียงตีน กูซ่อนก่อน
โดนแดกอีกแล้ว
ตื่น เดี๋ยวตื่นเลย
มึงว่ามันจะเมื่อไหร่มันจะแดกกูจนเบื่อวะ
ตอนที่ขายตอนนี้ตัวเริ่มขาวขึ้น
ดูแล้ว
<laughs> ตอนที่ตัว
เฮ้ย ลงกูเข้าอะไรอ่ะ
กูเจอเด็กผู้หญิงแล้วเจอเด็กผู้หญิงแล้ว
เอเจตายเหมือนกันเหรอ
ไม่มันเดินมาทางนี้
เฮ้ย
มันไม่เห็น มันไม่เห็น
จิบหาย
มันไม่รู้ มันเดินไปละ
มันเดินมาหากูมันเดินมาหากู
ทำไมด้านหลังมันแหลมยังว่าโซนิก หลบทัน
มันหลอกกูอีกแล้วอะไรอ่ะ
มันเดินผ่านกูแล้วมันเดินผ่านกูแล้ว
ก็ home sweet home ไอ้เหี้ย
ทำไมตัวจริงตัวปลอมเหรอ
ทำไมเสียงตีนมันเป็นอย่างนี้แล้วย้ายที่อย่างเงี้ยต้องหาจนกว่ามันจะเบื่ออย่างเงี้ย
มั้ง
ไม่รู้
เมื่อไหร่จะถึงตากูซ่อนน่ะ
เออ
หรือว่าเราต้องเลิกหาแล้วหาอะไรมาฟาดแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย เจอพี่เดียววิ่งหวานโอ้เชิต
สวัสดี
เฮ้ยเสียงตีนหายไปแล้ว
เจอบ้านคน
ตรงนี้มีเครื่องบินรบญี่ปุ่นด้วยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นทำไมเครื่องบินญี่ปุ่นวิ่งจมเร็วขนาดนี้
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก
เจอบ้าน
บ้านมีบ้านหลายอันแล้วบ้านนี้เข้าได้ปะบ้านนี้มีหัวด้วย
เจอบ้าน บ้านนี้กูเข้าได้
เจอบ้านที่มีสไลเดอร์
บ้านเข้าไม่ได้
บ้านนี้กูเข้าบ้านนี้มาได้
บ้านนี้
แล้วในบ้านก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้กูเจอเด็ก
มันต้องมีแหละใช่ไหม
ใช่ไหมไม่งั้นจะมีบ้านไว้ทำไมเอ้าเอเจวันนี้
มัน อ๋อเหรอ มันมีสองชั้นใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดมัน
อ้าว
ฮะ
ต้องหา เกต
หาเกต
ไม่บอกประตูแล้วไงประตูเฮียอะไรล่ะ
เออแล้วประตูไหนอะ
เจอประตูแล้ว
ไม่บอกประตู
เข้าไปมึงเข้าไปเลยไอ้น้อง
อ่า
เย้ย